คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาแชร์กะมาพ่อพี่พ่อน้องยามกลางคืนเด้อครับผมครับต้องขออภัยนะพี่น้องเนาะ อาจารย์ทางเหนือเพิ่นกะมีแนวทางให้มาเร่งด่วนครับผมก็เลย จอดข้างทางครับผมครับนำเสนอแนวทางตัวเลขของอาจารย์ทางเหนือเด้อครับผมที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็รอคอยครับผมงวดว่างหันเพิ่นก็จับให้ศูนย์หกเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะล่างครับผม เอาพี่น้องก่อนที่ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์ทางเหนือแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปสอบถามแนวทางงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนกับอาจารย์ทางเหนือกันเลยครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภเหมือนงวดวังหันเนาะพี่น้องเนาะ
ฮัลโหล
อาจารย์ครับ อาจารย์อาจารย์ครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ทางเหนือครับผม
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ก็ได้มาตามต่อแล้วเด้อครับผมบาดนี้ แนวทางงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับผม โอ้งวดวังหันเนาะอาจารย์ เต็มเต็มเลยครับผม
ครับ
ศูนย์หก
วันนี้ก็
งวดนี้จังไดก็อาจารย์
วันนี้ก็คือเด็ดเด็ดคือเก่า
โอ้ครับผมขอบพระคุณเด้ออาจารย์ พี่น้อง เอฟ ซี ก็รอรับชมอยู่ครับผม เลขนี้รุดใหญ่เลยเนาะอาจารย์สมคำลำเลือว่าล้านเปอร์เซ็นต์ต้องมาครับผม
บ่มีหลุดจนถ้ามันสิหลุดได้ มันบ่ออกก็คือว่ากองฉลากบ่ขาย
<laughs> ครับผม นี่แหละครับผมวลีเด็ดของอาจารย์ถ้ามันสรุดก็คือกองสลากบ่ขายเนาะอาจารย์
ครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้เลขตัวนี้จังใดก็มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์บนราง
ครับ
ขอ ขอให้เป็นมีตัวเด็ดมาประกบก็ ซื้อบ่ต้องซื้อหลาย
ครับ
คือที่ผมบอก
ครับผม
แล้วก็รอดเอาเงินเลย ตอนแรกยำมือมือหวยออก
ครับ งวดนี้ละลูก อาจารย์ก็มาเชียร์สิ อ่าเกาะติดอาจารย์เลยครับผมบาดนี้
ขอติดไว้ก็ก็ติดผมนะผมจะบอกเด้อจังไดก็ มีเงินใส่ตลอด
โอ้ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับผม ครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนกะมาขอแนวทางเด้ออาจารย์ให้กับทางเก่ามาเชียร์แล้วกับพี่น้อง เอฟ ซี ให้ได้โชคได้ลาภครับผมเป็นสะพานบุญเนาะอาจารย์เนาะครับผม
ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ถือกันในหลา
ครับพ่อ
ถึงให้เลข
ครับผม
เตรียมพร้อมยังเนี่ย
เตรียมพร้อมแล้วครับ อาจารย์บัดนี้
เอาเลขวิ่งก่อนเด้อ
ครับผม
วิ่งบ
วิ่งบนล่าง
สองห้าเก้า
สอง ห้าเก้าครับผม
มาล้านเปอร์เซ็นต์
มาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับพี่น้อง ครับ
บนล่าง
ค่อนข้างจะมาแปลกอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
วันนี้ก็บอกเลยตัวว่ามันสิบแปดแต่มันก็เป็นตอก
ครับ
มันก็อยู่บางนี่คือเขานั่นแหละ
สอง ห้าเก้า ครับ
เอาตัวประกอบ
ตัวประกบครับผม
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดครับผม
ครับ ทีนี้ก็จะเป็นตัวจับคู่มันเนอะ
ครับผมจับคู่บนล่างครับผมสองตัวบนล่าง
สองหกสองเจ็ดสองแปด
สองหกสองเจ็ดสองแปดครับผม
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดครับผม
ครับ นี่ละโตโตเด็ด
ตัวเด็ดต้องมีให้เห็นในบนล่างเนี่ยเด้อครับผม
งวดนี้รับประกันถูกอีกแน่นอน
สาธุครับผม รับประกันถูกเองแน่นอนเด้อครับพี่น้อง ครับ สำหรับแนวทางอาจารย์ทางเหนือ
และ เดี๋ยวจะเพิ่มตัววิ่งสามตัวให้
ครับผม ตัวที่จะมาประกบให้เป็นสามตัวครับ
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์เด้อครับผม ประกบเลขเก้าหางนี่ครับผม
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจับชุดสามตัวให้นั่ง
ครับผม ชุดสามตัวเด้อครับพี่น้อง
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง ครับผม
แปดหกสอง
แปดหกสอง
ครับ
ครับ
นี่ ชุดสามตัว
ชุดสามตัวเด้อครับผม
แต่ว่าเลข
อ่า ครับ
แต่ว่าเลขสองโต้นี่ก็คือเน้นซื้อบนรางเด้อ
ครับผมเน้นซื้อบนราง อาจารย์มีแบบว่าขีดเส้นใต้จักหน่อยป่ะครับผมเก่าหางนี่
และเลข ตัวเน้นบ่
ครับผม
เน้นสองกับห้าเด้องวดนี้
อ๋อ เลขที่ติดสองกับห้า ครับผม
ครับมัน มันใจล้านเปอร์เซ็นต์ออกแน่นอน
สาธุครับผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับ สำหรับ แนวทาง ต้องมีสองกับห้าเด้อครับผม ครับ
ครับคันซึกบติดเลขสองกับเลขห้างวดนี้จะได้ก็บ่ถือ
ครับ
แต่ว่าคันเลขเก่ามามันออกได้เก้าเจ็ดตัวเดียว
อ๋อถ้าเก้ามากกับมีตัวที่จะจับได้ตัวเดียวคือเก้าเจ็ด
ครับ
ครับผม
เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ที่สิมาได้ แต่มันก็จะเป็นตัวรอง แต่ตัวเด่นสุดเนี่ยคือสองกับห้าจังใดก็หวยออกงวดนี้ก็มีแน่นอน
ครับอาจารย์ งวดว่างหัน หกศูนย์สาม มานำกัน งวดนี้
มานะ
งวดนี้เป็นยังไงอาจารย์ สามตัวนี้ กับบ่เนี่ยบ่ครับ
งวดนี้ ตามที่เบิ่งแล้วมันตามที่ไล่สูตรแล้วมันก็ มันบ่น่ามาในกัน
อ๋อครับผม
แต่คันมันมามันจะมาอยู่ในชุดสามโตมาในกัน
อ๋อเป็นเลขไอ้คู่ทางบ่ครับผม
แมน
มันบ่ติดสิบหน่วย ก็คือว่าจังใดก็ต้องติดตัวประกบของอาจารย์คือหกเจ็ดแปดนี่เด้อครับผม เนาะอาจารย์เนาะครับผมที่จะไปประกบกับสองห้าเก้านี่ครับผม
แมน ครับ
ครับ
แต่สองหาเก่าเนี่ยซื้อหวยต้องติดเลขตัวนี้ไว้นะคันบ่ติดจังไดก็บ่ถือ
ครับผม ครับสองห้าเก้าเด้อครับพี่น้อง
อืม
ต้องมีให้เห็นในบนล้านอ่าในบนล่างล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
เก้ามา ครับชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ให้เน้นสองกับห้าไว้
เน้นสองกับห้าไว้ ครับ อาจารย์จะพา อาจรวยเด้อครับผมงวดนี้พาได้อาจ บ่ถึงกับรวยก็มี กินมีใส่เนาะอาจารย์เนาะงวดนี้
ครับ
ได้โชคได้ลาภอีก
มัน มันมันคือได้สุงวดล่ะมันมันบ่ต้องค่อยดอกแต่ก็มีเงินในได้ใส่สุงวดสุงวด
ครับผม
งวดละหมื่นสองหมื่นก็พอแล้วบ่ต้องเอาหลาย
<laughs> โอ้ยครับผม ครับมาอ่าซอยลูกซอยหลานแหน่อาจารย์หมดไปสี่งวดแล้วบ่ทันได้ถูกเลขอยู่ <laughs>
ผมก็บอกหลายเทื่อแล้วเวลาซื้อเลขให้ติดเลขผมไว้
ครับ
ขนาดคือได้ตัวเด็ดมากเนี่ยก็คือมันติดกับสองห้าเก้าเลย
ครับผม
วัดวัดกันเมืองเลยว่ามันคือออยหลีบ่แต่ตามจริงก็ก็มาเชื่อกันน่าจะเห็นประวัติมาอยู่ตัว
ครับ
เออว่าว่าเลขสามโต้ที่ผมให้มันบ่เคยผิดจากเทีย
ครับผม
ขอเออขอให้แต่ เอฟ ซี ได้ตัวเด็ดมากก็มาประกบกับเลขสามโต้นี่ก็พอเลยซื้อกำนันพ่อ
ครับ
ซื้อบนหน่วยเออกำนันเอง
ครับผมก็ชัดเจนแล้วเด้อครับพี่น้องสำหรับ อาจารย์ทางเหนือครับผม ครับ อาจารย์ครับ อ่า
ครับ
มื้อนี้ก็ อันแอดมินก็มาเชียร์ก็สิรบกวนเวลาอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
เออว่าหันก็ลืมบอกอีกทีนึง
ครับผม
คันว่าบนรางเด้อเป็นเปอร์เซ็นต์นะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์มันซื่อ
ครับผม
คัน
เปอร์เซ็นต์
คันบนน่ะเปอร์เซ็นต์สอง
อ๋อครับผมบนน่ะเน้นสอง
ครับล่างนะให้เน้นห้า
ล่างให้เน้นหาเด้อครับผม
ครับ
ครับ นี่ครับผมอ่าอาจารย์กะ จัดให้เราเด้อครับผมสำหรับแนวทาง อาจารย์ครับกะ สิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผมกะ
ครับ
ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผม ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับ ครับเออ
จังใดไกลๆมือก็จังคอยมาอ่า สรุปอีกก็ได้เด้ออาจารย์
เดี๋ยวคันมีอันไหนเปลี่ยนแปลงไม่สิตอบไปหาดอก
ครับผมครับผม สำหรับอ่าครับผม
ไอ้ งวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี พยายามเน้นสองกับห้าไว้เด้อบ่เสียใจงวดนี้
ครับผม ครับผม อ่านี่เด้อพี่น้องฟังดีๆนะครับผมสองกับหาต้องมีครับผมบนล่าง ครับ อาจารย์ครับกะ สำหรับคลิปนี้กะ จะรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกะ ได้มาแล้วเด้อครับผมสำหรับแนวทางอาจารย์ทางเหนือเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับผมสำหรับคลิปนี้กะอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมครับนอนหลับฝันดีเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ